เล่นแวนป่า เอา เปิดตำนานเมตาใหม่
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไม่ใช่แวนป่าแต่เป็นแวนปาก
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
เฮ้ยเดี๋ยวใครเดินตามหลังมาวะ อียอน เฮ้ย
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
เปิดมาตัวละครแล้วก็โจมตีมั่วซั่วเลย มาดิ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาไปกิน
สวย
ทายสิว่าใครกำลังมา
ใช่ทายซิใครกำลังมานี่ ผมหนักตีฟูไว้เฉยครับโอเค
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
กิจการเครี่สาม
จงสู้อย่างชาญฉลาด
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว อือดีนะ เกือบไปละ นี่ยังตีคลิปเล็กไปด้วยเหรอ มาเลยครับ
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าว
First blood!
เฟิร์สบลัด
เสมอ
You have defeated an enemy!
หวัดดี เพื่อน มาอยู่คนเดียวงี้ แวะไปก่อนยังไม่มี damage แวะดูข้างล่างหน่อยแวนเป็นไงบ้าง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มึนละสิ
อืม
You have defeated an enemy! An enemy has been defeated!
แค่กว่าท้าทายเฉยเพื่อน
ดีมาก
ดีมากไอ้เหี้ยดีกูไม่กดอะไรให้เลย
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
ใช่แต่ความแรงอย่างเดียวก็ไม่พอเหมือนกันนะเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยมันอะไรของพวกนี้วะเนี่ย เวทป่าทำไมวะ
ทายสิว่าใครกำลังมา
เล่นอะไรเนี่ย
An ally has been defeated.
เอออย่าตายซะ
An enemy has been defeated!
เวทป่าทำไมวะ
เลือดสู้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เวทกูไว้ด้วย อืม เหี้ยบูไม่มี มานาก็เหลือครึ่งหลอดแล้ว ตีบัฟปูยังวะตีไปแล้วด้วย เฮ้ยยังไม่ได้ตีสวย มาเดี๋ยว
Dragon has been defeated.
จงนำ
ป้อมเลน Dark ของเรา
An enemy
โอ้
ถูกโจมตี
has been defeated. Double kill.
กูเนี่ยขอยืมนะลิง
โจมตี มาหลอก
โจมตีมาหรอก สวัสดีเพื่อน
Ultimate.
สวย
จงสู้อย่างชาญฉลาด
เฮ้ย เกมนี้เราไม่มีบทบาทเลยวะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
อือ
ได้เวลาล่าเหยื่อตัวใหญ่
สวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อนกำลังไปหา นี่อะไรเล่าอะไรเล่าอะไรเล่า เฮ้ย ผมจะรู้นะเพื่อน
An enemy has been defeated.
อืม อืม
Shut down. Ultimate.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Double kill.
มือละ
โอ้
Shut down.
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่เป็นไร
Your team has destroyed a tower.
โอ้มันเล่นสายเดียวกันเลยวะ รอก่อนนะรอก่อนนะเจอฝั่งข้ามเนี่ย โอเคเพื่อนไม่เวท
Onslaught.
เราต้องรอด
An ally has been defeated.
ต่อเพื่อนในทีม เอ้ยโมทอส อะไรของนายเนี่ย เหี้ยกูเป็นป่านะเว้ย อืม อะไรของมึงเนี่ย มันฝั่งข้ามไม่กลัวผมเลย
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
อืม ฝั่งเราก็ไม่เกรงใจผมเช่นกัน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อ้อมเรียนดาร์กถูกโจมตีมาหลอดไหลบ้าน ผมไม่น่าสู้มาหลอดได้นะตอนนี้
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
มาหลอดออกตัดเลือดอย่างเดียว ได้อยู่มั้ง
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยมันช็อกไปแล้วนี่หว่าอ้าวอ้าวแบบนี้มัน
ป้อมเลนมังกรของเรา
Your team has
ต
ถูกโจมีตี
destroyed a tower.
มังกรใช่ไหมหายไปแล้ว
Bloodbath.
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าว เสมอ
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
สุดยอด
ตอนนี้เราเป็นป่าที่ดีอะ
Shut down.
เติมเต็มส่วนที่ขาด ชัดดาว
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน
เอ้ยมันหลอดได้ข่าวว่าตึงเลยเพื่อนโอ้มันช็อก
An ally has been defeated.
แล้วช็อกแล้ว
ปิดจ็อบ
Your tower has been destroyed.
อุ้ย
You have defeated an enemy.
นี่ไงอะไรอ่ะ
เอาไปกิน
นี่ไงนี่ไง
ดีมาก
นี่นี่ไงนี่ไงประมาทแล้วประมาทแล้วประมาทแล้วเดี๋ยวกูเหยียบเวทป่าคนหนักเลยทั้งฝั่งข้าทั้งฝั่งตัวเองเหี้ยไม่ใครไม่ใครหยุดไม่ใครแบบแม่งไม่เวทป่าเลยอะไรพวกเนี้ย
An enemy has been defeated.
จงสู้อย่างชาญฉลาด
ป่าระเบิดของจริงไอ้เหี้ยป่าก็ระเบิดไปแล้วเนี่ยเออถือว่าเออเหี้ยมึงเลิกเวทป่าดิ
An ally has been defeated.
อืม
An enemy has been defeated.
คือตอนนี้ป่าคือป่าสู้ชีวิตมากเลยไม่ใช่สู้ชีวิตของฝั่งข้ามเก่งเลย
An
สู้ชีวิตของฝั่งตัวเองโดนเวท
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เวทเขาฝั่งตัวเองนี่สแต็กไม่มีสู้มังกรไม่ได้ใช้มังกรหน่อยเพื่อนโอ้เชียไม่ได้แล้วโดนถอยแล้วโอ้ยไม่ได้ละถอยละ
An ally has been defeated.
ตีได้ใช่ไหม
จงสู้อย่างชาญ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อืม อืม
Shut down.
ก่อนตาย
One minute later.
เธอเองก็ป่าระเบิดได้นะฝั่งฝั่งปฏิการจะขึ้นเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ๋อเฮ้ยโอ้เฮ้ยมันเกรงใจหน่อยดิเพื่อนอืมนี่ขาดทิ้งหลอดเลย อืม
Enemy bloodbath.
โอ้ไอ้เหี้ย เพื่อนก็ไม่ช่วยโอ้ยเหี้ยกูมัน ไอ้ทีม ไม่รู้สึกว่าตานี้ทุกคนต้องดูหน้ามันไส้ไปเลย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ยังรักกันจังเลยนะพวกพวกนายเนี่ย
Double kill.
โอ้ คนทีมดูไม่ค่อยสนใจเราเลยเนาะฝั่งข้าฝั่งข้ามันก็เละจ้องจะรุมเราอย่างเดียวเลย
เราอยู่
กลัวกูเกิดเลยเนี่ยพวกมึงเวทปลากัน เฮ้ย คีปเล็ก โอ้โห เนี่ย ไอ้นี่ อย่านะอย่านะอย่านะ ไม่เกรงใจเลย
An enemy has been defeated. Enemy dominating. You have defeated an enemy.
นี่ไง รู้สึกว่ามันอดเรายังไม่เคยฆ่ามันได้ใช่ไหม
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
พลังเพนด้า อืม
You have defeated an enemy.
เร็วแล้วไงเพื่อน โอ้ เอาดาร์กดีกว่าไหมเพื่อน
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
เอาดาร์กดีกว่าเพื่อนเอาดาร์ก โคตรสู้ชีวิตเลยตานี้ เอาดิเอาดิ
Dark Slayer has
อื้อโดนลาดอีกหัก
An ally has been defeated.
เพื่อนมันตายแล้ว
Enemy double kill.
โอ้ โอ้เดิน
Enemy legendary.
โอ้ยทำไมคุณหนืดนานวะเออ เฮ้ยเดี๋ยว
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มันมันหนืดนานจังวะตอนนี้คงไม่ได้เวทคือเพื่อนไม่ได้เวทแต่คงจะเห็นแล้วว่าคือเรามันเก่ง
Enemy double kill.
แต่ตอนนี้คือไม่น่าไม่น่าไหว อ่ะ
ทายสิว่าใครกำลังมา
เดินบนพร้อมกันด้วย
Your tower has been destroyed.
อืมย้อนยายาย้อน นี่ไงหนึ่งทีพอ อะไรเว้นอะไรเว้นเฮ้ยมาลัด
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Enemy ultimate.
โอ้
Shut down.
ไอพวกนี้อาศัยกูเป็นโลดีกว่า
An enemy has been defeated.
สู้ดีกว่าเลือดซ่อน
อื มอืม
Your tower has been destroyed.
ไอพวกนี้ก็จ้องจะเล่นกูอย่างเดียวเลย เออ เดี๋ยวฆ่าได้ไหมฆ่าไม่ได้อะ โดนสวนด้วย โดนสวนไหมไม่โดน อืม อืม
An enemy has been defeated.
เรียบร้อยโดนคุมกำเนิด คอมบนว่าไง
เราต้องรอด
อืมเกิดแล้ว สามสิบสแต็กเลยอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
ผมไม่ต้องฟาร์มละเอาแค่บูพอ ก็ไปไม่เห็นลิงเลยลิง เอ เอฟ เค เหรอ
จงสู้
ลิงฝั่งข้าม
อย่างชาญฉลาด
ใช่ไหม ลิงฝั่งข้าม เอ เอฟ เค ใช่ไหม
ปิดจ็อบ
อ้าวไอ้โอ้
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
ไอ้เหี้ย เพื่อน เหลี่ยมทุกดอกบอกเพื่อนกัน
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้ โอเค
Enemy legendary.
โดนล้าเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยโดนหมดแล้วเนี่ยโอ้
Enemy legendary.
อืม
An ally has been defeated.
กูฆ่ามันได้แล้ววาลอต
Shut down.
สุดยอด
สุดยอดอีโอ้ยสุดยอดเลยเกมพลิกแน่ๆอืม ไม่สุดยอดแล้ว <laughs> ตอนเนี้ย ในป้อม กลาง
Your team has destroyed a tower.
หรือคีบบน ผมจะไม่รีบจบนะผมก็จะ เน้นไล่ฆ่าไปเรื่อยๆตอนนี้ผมเกิดแล้ว เฮ้ยอ๋อเหี้ยโทษเดียวกัน อะไรข้องข้องใจเหรอเอ้าไอ้เหี้ยโดนล้าอีกแล้วโอเค โอเค มาหลอด เฮ้ยมาหลอดมันเก่งยังวะเฮ้ย เฮ้ยช่วยแค่นั้นแหละ
Shut down.
เฮ้ยก็หาว่าก็หารัด อย่างนี้ละ เอา เอาทอสนี่เล่น ไม่ใครออกโลมเลยเหรอ ออกมาเคลียร์คลิปล่างนะ เพื่อเอาชัวร์ โอเคโดนรักอะ เดี๋ยวนะโอเคเราข้ามหลับไปแล้วเหรอ เอ้ยขาดใครวะลิง
จงสู้
ลิงใช่ไหม
อย่างชาญฉลาด
ลิงลิงยังไม่ได้ฆ่าลิงน่ายืนบอก
An ally has been defeated.
หาลิงไม่เจอ
An ally has been defeated.
จีเนี่ย สวัสดีเพื่อนอยู่ตรงไหน เพื่อนอยู่ไหนเพื่อน
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
มันมาตีกูเหรอ เฮ้ยโอเคเฮ้ย ไม่สละอันนี้มาเลยเว้ย
ป้อมในของเรา
เฮ้ยมึงดูดิเนี่ยปะวะ
ถูกโจมตี
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
อืม
Double kill.
มึนละสิ
อืมเฮ้ยไม่โดนไม่โดน ไม่โดนไม่โดน
Your tower has been destroyed.
ปิดจ็อบ
ป้อมในของเราถูก
อืม
Onslaught.
โจมตี
อืม
มึนละสิ
โอ้ไอ้เหี้ยแรง
ほう、向かってくるのか。逃げずにこのディオに近づいてくるのか。近づかなきゃてめえをぶちのめせないんだ。ほほう。では十分近づくがよい。
Shut down.
อ้อคีป
ไม่ทันได้ตั้งตัวเลย
อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง
อากาศข้างบนเป็นไงบ้างสดใสดี แต่ตอนนี้จูบพื้นอยู่
ระวัง Dark Slayer ให้
เอ้ยมาหลอกช็อตแล้ว
ฤดูการล่าเริ่มขึ้นแล้ว
An enemy has been defeated.
ใช้ติไปแล้วแต่นี้
An ally has been defeated.
พลังแพนด้า
อืม
An enemy has been defeated.
อืม
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอนะ โอ้นี่เคลียร์คลิปหน่อยแล้วเพื่อนฝากด้วย เรียนเรียนตัวเทวดา
An enemy has been defeated.
อืม นั่นแหละ
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน
อืม เดี๋ยวคิด ดันเลนแบบ มันตี dark อยู่แน่ๆเลยหายไปเงี้ย เอา dark แน่ๆ Infinite Slayer Dark Slayer ถูกสังหาร
จงสู้อย่างชาญฉลาด
แน่ๆ ซี่เอาใกล้ๆนิดสิ โอ้
You have been defeated.
อือ
You have defeated an enemy.
ขอลากคนไปตายด้วย เออ
An ally has been defeated.
เออ อือเรียบร้อย
An enemy has been defeated.
ชนะแล้วมั้ง แปะแปะเรียบร้อยแตก
Ultimate.
อืม มาจบดิเอ้ยมามาจีดิอ๋อมาจบดิ อือ
Onslaught.
โคตรทรมานฝั่งข้ามเลย ฝั่งเราว่าไงเนี่ย เหมือนฝั่งเราจะไม่สนใจแชทเลยนะ โอเคมาจบละ กลัวจังเลยเอาอะไรวะเนี่ยใครโทรมาวะ